อุ้ย ก็สิเป็นบางเพลงโพด ขอเพลงข้ามขิงมานะ <laughs> ข้ามขิง
ขิงก็จะหายากอยู่เอาตะไคร้ได้บ่ ที่มันเป็นเนี่ยอันนี้ดนตรีมันจะดีถ้าเป็นดนตรีแบบนี้ นี่เมืองขิงเมืองยัง ลวง
จากถิ่นกันดารบ้านป่า จดหมายเขียนมาเป็นภาษา บ้านนอก ถึงใครคนหนึ่ง ซึ่งอยู่เมืองบางกอกยามต้นข้าวออกดอกคนบ้านนอกคะนึงหา 5 ปีที่เราจากกัน เฝ้านอนฝัน ถึงคำสัญญา เตรียมใจคอยวันเธอกลับมา บ้านนอกคอกนา พร้อมปริญญาเต็มใบ
โอ้ยยกเบียร์ก่อนท่านไปใส่มาใส่อยู่
ขอบคุณพี่หญิงจี้ด้วยนะคะ อาชีลองมุ่งมวนไปได้เด้อค่ะอดสาฟังเอาเด้อ
อีหลีนั่นล่ะเพราะจะบอกมันอยู่
โปรดกลับคืนมาถิ่นเก่า อย่าคิดงงเงา ให้ใครเขา ว่าได้ เพราะความเป็นห่วง ด้วยใจจริงยิ่งใหญ่ กลัวบัณฑิตรุ่นใหม่ ลืมบ้านไร่ ไผ่สน เพื่อนเอ๋ยอย่าลืมบ้านนา ยังดอยศึกษา ซ้ำยังแสนจน เอาปริญญามาพัฒนาบ้านตน ช่วยผู้ยากจน สงสารคน ชาวนา ขออภัยลายมือไม่ส ภา เพราะจบปริญญาที่บนหลัง ควาย
อุ้ย สวัสดีพี่มิ้นด้วยนะคะ อันน้องจะบอกว่าได้ยินเสียงแก้วน้ำแข็งเปิดโซดาปะนะ <laughs>